ในช่วงกลางยุค 90 ผู้คนต่างเริ่มเอื่อมระอากับความซ้ำซากจำเจของหนังสยองขวัญ ที่วนเวียนอยู่กับสูตรตายตัวเดิมๆ ภาคต่อของหนังไล่เชือดในตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Halloween Friday the 13th และ Nightmare on the Elm Street ต่างประสบความล้มเหลว จนผู้คนต่างบอกว่า หมดยุคของหนังสยองขวัญแล้ว ในขณะที่เหล่าไอคอนแห่งความสยอง เริ่มจะหมดมนต์ขลัง และกลายเป็นตัวโจ๊กที่ทุกคนพร้อมตอกฝาโลงบอกลา มือเขียนบทหน้าใหม่ไฟแรงอย่างเควินวิลเลียมสัน ได้สืบค้นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นจริง ของแดนนี่โรริงเจ้าของฉายา Gainesville Ripper ที่ได้ลงมือสังหารนักศึกษาในรัฐฟลอริดา อย่างสยดสยองถึง 5 ศพ เหตุการณ์นี้ทำให้เขานึกถึงต้นตำรับหนังไล่เชือดในตำนาน ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้อย่างไมเคิลไมเออร์ส
What's your favorite scary movie?
Halloween. You know, the one with the guy in the white mask who walks around and stalks babysitters?
ความหวาดผวาจากเรื่องจริง เป็นแรงบันดาลใจให้เขา แต่งเรื่องราวสยองขวัญสายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่ได้มีดีแค่ความโหด แต่ยังเปี่ยมด้วยอารมณ์ขันแบบตลกร้าย
I found this.
นี่คือการเดิมพันว่าหนังสยองขวัญไล่เชือด จะได้ไปต่อ หรือต้องถูกฝังลงหลุมไปตลอดกาล Scream หวีดสุดขีด ภาพยนตร์สยองขวัญปฏิวัติวงการแห่งปี 1996 ที่เป็นลูกผสมระหว่าง slasher film ที่อุดมด้วยฉากไล่เชือด และหนังวัยรุ่น Coming of Age สไตล์จอห์นฮิวจ์เพิ่มเติมมาคือความลึกลับชวนผวาในการหาตัวตนที่แท้จริง ของฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด แห่งเมืองวูสโบโร พบกับเรื่องราวของซิดนีย์เพรสคอตหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนสนิท
Casey Becker and Steve Orris were killed last night.
แฟนหนุ่มกลั่นมัน
It's just me.
และคุณพ่อที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้
Sleep tight, sweetie.
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่น เมื่อ1 ปีก่อนหน้า แม่ผู้เป็นที่รักของเธอนั้น ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม
Only a year ago, Maureen Prescott, wife and mother, was found raped and murdered not far from this peaceful town square.
ในขณะที่สภาพจิตใจของเธอค่อยๆกลับมาสมบูรณ์ เสียงหวีดร้องก็ดังลั่นขึ้นอีกครั้ง
Tatum, just get in the car.
เมื่อฆาตกรโรคจิตออกมาแพร่ระบาดความกลัวไปทั่วทั้งเมือง ซิดนีย์กลายเป็นหนึ่งในเป้าสังหารของฆาตกรที่หลงไหลในหนังสยองขวัญมากเกินไปหน่อย ก่อนที่หน้ากากหวีดจะกลายเป็นไอคอนของความฮา รู้หรือไม่ว่าชื่อของหนังล้อเลียนอย่าง Scary Movie มีที่มาที่ไป เพราะเดิมทีแล้วมันคือชื่อต้นฉบับของหนัง Scream แต่ทางค่ายตัดสินใจเปลี่ยนชื่อในช่วงท้ายของโปรเจกต์ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ Scream จะเป็นหนึ่งในหนังขึ้นชื่อของเจ้าพ่อแห่งความสยองเวส เครเวน แต่ในทีแรกนั้น เขาปฏิเสธที่จะกำกับหนังเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่นเดียวกับแซมไรมี่และจอร์จเอโรเมโร เหตุก็เพราะว่าเขาเบื่อที่จะทำหนังแนวนี้เต็มที หลังเคยปฏิวัติวงการหนังไล่เชือดมาแล้วถึง2 รอบ แต่เพราะเสน่ห์ของหนังแนวนี้ที่สามารถนำประเด็นอะไรก็ได้ มาวิพากษ์วิจารณ์ให้ผู้คนสนใจ ตราบใดก็ตามที่พวกเขาทำคนดูหวีดได้ทุก10 นาที เวส เครเวนเลยตอบรับคำเชิญและคว้าตำแหน่งผู้กำกับภาพยนตร์ แม้ว่าโครงเรื่องโดยรวมจะไม่แตกต่างอะไรจากหนังไล่เชือดทั่วไป ที่บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นดวงซวย ผู้ถูกคุกคามโดยฆาตกรอำมหิต โดยที่เหยื่อมักจะประกอบไปด้วย หนุ่มเท่ สาวแซ่บ จอมกวน หนุ่มเนิร์ด และสาวพรหมจรรย์ แต่สิ่งที่ทำให้ Scream แตกต่าง คือการสร้างโลกที่เหล่าตัวละครในเรื่องต่างเติบโตและคุ้นเคยกับหนังสยองขวัญมาเป็นอย่างดี
Wait, here comes another. Hearing, hearing.
เมื่อมหากรรมนองเลือดได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาก็ต่างรู้ว่าอะไรควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ
There are certain rules that one must abide by in order to successfully survive a horror movie. For instance, number one, you can never have sex.
Number two, you can never drink or do drugs. And number three, never, ever, ever, under any circumstances say, "I'll be right back," because you won't be back.
I'll be right back.
ในขณะที่กระหน่ำแทงความโหดสู่สายตาคนดู หนังก็กำลังล้อเลียนและเสียดสี ความซ้ำซากจำเจของหนังแนวนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ใส่เหตุและผลที่ช่วยผลักดันให้การตัดสินใจ ที่คนดูมักจะโห่ร้องใส่ว่างี่เง่า ให้ดูน่าเชื่อถือยิ่งกว่าเคย
Do you like scary movies, Sidney?
No, it's just what's the point? They're all the same. Some stupid killer stalking some big breasted girl who can't act, who's always running up the stairs when she should be going out the front door. It's insulting.
นอกจากนี้ยังเพิ่มความสดใหม่ด้วยการหลอกให้คนดูหลงไปกับเงื่อนงำขุดคุยหาคำตอบว่าใครกันแน่ เป็นฆาตกรตัวจริง โดยที่ย้ำอยู่เสมอว่าทุกคนล้วนเป็นผู้ต้องสงสัย
Everybody's a suspect!
You never told me your name.
Why do you want to know my name?
I want to know who I'm looking at.
What did you say?
ความร้ายกาจที่สุดของ Scream คือการโปรโมทแบบสับขาหลอก ที่ทำให้คนดูคิดว่าตัวเอกของเรื่อง คือนักแสดงสาวที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนั้นอย่างดรูแบร์รี่มอร์
Name the killer in Friday the 13th.
Jason! Jason! Jason!
I'm sorry. That's the wrong answer.
No, it's not! No, it's not! It was Jason!
Afraid not. No way.
Listen, it was Jason. I saw that movie 20 goddamn times!
Then you should know Jason's mother, Mrs. Voorhees, was the original killer. Jason didn't show up until the sequel. I'm afraid that was a wrong answer.
ก่อนจะหักมุมจนแทบตกเก้าอี้ เมื่อดาราคนดังกลายเป็นเหยื่อตั้งแต่ 13 นาทีแรก ตอกย้ำว่าหนังเรื่องนี้จะก้าวข้ามทุกความคาดหมายของคนดู และส่งไม้ต่อมาให้กับเนิฟแคมเบลผู้ที่ต่อมากลายเป็นไอคอนสำคัญของแฟรนไชส์ไม่แพ้กับ Ghostface แม้ในทีแรก ทีมผู้สร้างจะออกแบบหน้ากากหวีดมาหลากหลายรูปแบบ แต่ก็ไม่มีแบบไหนที่โดนใจเวสเครเวนเพราะในบทของเควินวิลเลียมสันมีการพูดถึงไว้ว่า มันต้องเป็นหน้ากากที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายของ หน้ากากหวีดจึงต้องเป็นอะไรที่ดูเรียบง่ายกว่านั้น
You sell this costume every five and dime in the state. There's no way to track the purchase.
จนกระทั่งช่วงที่ทีมงานกำลังสำรวจ location ในการถ่ายทำพวกเขาก็ได้พบกับหน้ากาก The Peanut Eye Ghost ที่ชวนให้นึกถึงภาพเขียนแนว Expressionism ของเอ็ดวาร์ด มุนช์ ทันทีที่เวส เครเวนเห็น เขาก็รู้ทันทีว่ามันคือหน้ากากที่ใช่
Hello? Help me, please. I'm at Stu Macher's house on Turner Lane. It's 261 Turner Lane, please. He's gonna try and kill me.
หลังค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์สยองขวัญ หนังก็ซัดคนดูด้วยจุดหักมุมสุดอย่างคาด กับการเผยโฉมฆาตกรภายใต้หน้ากาก
We all go a little mad sometimes.
<laughs> No, Billy!
ที่ไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งแต่มีถึงสอง
Help me, please.
Surprise, Sidney.
เบื้องหลังเสียงอันเป็นตำนานไม่ได้มาจากเครื่องแปลงเสียงอย่างในหนังแต่เป็นเสียงของนักพากย์รุ่นเก่าโรเจอร์ แอล แจ็กสัน
I am the darkness that exists in the mind of all people. I am not one person. I exist across the spectrum of the human psyche, and I will find a way to you.
ที่ตลอดการถ่ายทำไม่เคยมีนักแสดงคนไหนได้เห็นหน้าตาของเขาเลยเหตุก็เพราะว่าทีมงานต้องการจะคงความลึกลับชวนขนหัวลุกของตัวละครนี้เอาไว้
I want to play a game.
I think it was really great choice of Wes's to not have any of the actors actually meet Roger, because I think it helped us all to stay in character and not be so familiar with him as a person.
If you hang up on me, you'll die just like your mother. Do you want to die, Sidney?
ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแสนสุขของปี 1996 Scream ได้สาดความสยองสายพันธุ์ใหม่สู่สายตาผู้ชม แม้เสียงวิจารณ์จะออกมาดี แต่หนังกลับเปิดตัวด้วยรายได้เพียง 6.4 ล้านเหรียญ แต่ด้วยกระแสปากต่อปาก หนังก็พังงาสู่ความสำเร็จ หลังยืนโรงฉายยาวนานกว่า 31 สัปดาห์ Scream กวาดรายได้ทั่วโลกไปกว่า 173 ล้านเหรียญ ปลุกชีพจรของหนังสยองขวัญให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมภาคต่อที่ตามออกมาอีกถึง 4 ภาค Scream กลายเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์สำคัญของโลกภาพยนตร์ที่ปฏิวัติวงการด้วยความสยองรสชาติใหม่ ที่ใครได้ดูเป็นอันต้องหวีดขั้นสุด
I think I'm really scared. So, who are you?
The question is, where am I?
You gotta have a sequel.
Fuck you, you
Movies don't create psychos. Movies make psychos more creative.
What's your favorite scary movie?
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณชอบหนังสยองขวัญไหม
Do you like scary movies?
ถ้าคุณรักหนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนหวีดกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
Damn little shits.
What'd you call me? Huh?
Not your friend.